สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ใส่เสื้อนะครับ Rosso นะครับ ตัวนี้เป็น นะครับคอวี นะครับ ก็เนื้อผ้าเดียวกับคอกลมเลยนะครับ แต่คอวีก็แล้วแต่คนชอบเพราะว่าบางคนไม่ต้องการที่มันปิดตรงนี้ถูกปะ คอวีก็จะลงมาตรงนี้นะครับ เนื้อผ้านุ่ม ตัวนี้ผมแกะปุ๊บใส่เลยนะครับกลิ่นเนื้อผ้าก็จะไม่แรงมันสามารถใส่ได้ทันทีหลังจากที่คุณซื้อคุณไม่จำเป็นต้องไปซักนะครับสำหรับ Rosso นะครับ วันนี้ก็ใส่มาเพื่อวิ่งส่งอาหารที่ <coughs> Food Delivery ในกรุงเทพนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ หาซื้อได้ครับตามร้าน ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับ ใส่เสื้อ Rosso วิ่ง Food Delivery เช้านี้สบายครับ เพราะว่า อากาศแดดร้อนนิดนึง แต่เสื้อ Rosso นุ่มแล้วก็บางเบานะครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็เริ่มวิ่ง Delivery ตอนเช้านะครับ ตอนเช้าก่อนออกจากบ้านก็ทาโคเอไนเจล่านะครับ ก็เขาบอกว่าควบคุมความมันได้ดีนะครับ ปกติหน้าผมจะมันเยอะกว่านี้นะ ดูจากเงาก็ได้นะครับ จากเงา อันนี้ใช้โคเอไนเจล่ามาประมาณ สามถึงสี่ วัน นะครับ ก็ควบคุมความมันได้ดีดีดีมากเลย เพราะว่าปกติหน้าผมจะมันเยอะกว่านี้นะครับ ก็จะโดนแดด โดนลมแล้วก็โดนฝุ่นนะครับ ตอนนี้วิ่ง food delivery อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ยังไงก็ อันนี้เป็นการรีวิวนะครับ ก็ควบคุมความมันได้ดีมากๆนะครับ โอเคครับโคเอไนเจล่านะครับ สวัสดีครับ หลังจากวิ่งรถมาทั้งวันนะครับ เดี๋ยวก่อนนะถอดเสื้อก่อน โรบินฮูดมาวันนี้นะครับ นี่เสื้อนะครับ แล้วก็เสื้อที่ใส่นี่ก็เป็นเสื้อ Rosso นะครับ มันระบายความร้อนหรือระบายเหงื่อได้ เพราะว่า ได้ดีมากนะครับ เพราะว่าเนี่ย ดมไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่เลยนะครับ ปกติถ้าเป็นเสื้อ ตัวอื่นที่ใส่มาเนี่ย ตรงจักแร้เนี่ยพอเหงื่อมันออกมากๆเข้าเนี่ยพอตกเย็นปุ๊บเนี่ยมันทำให้ เกิดกลิ่นอับนะครับ อันนี้ถือว่า เยี่ยมครับตัวของ Rosso นะครับ เสื้อ Rosso ตัวนี้ ตัวนี้ใส่สีแดงมานะครับ แดงเลือด ครับลองไปหาซื้อกันได้นะครับ โอเคนะครับ